จงระวังให้ดี กำลังมา
กูตาย
เช็ดตีน
เ
<laughs> ตายแล้วเช็ดตีน
อ้ย
อ้าวแล้วคือกูแพ้แล้ว
เอ้า กูตีกับตัวอะไรเนี่ยลิงเนี่ย
ไอ้ลิงอะ
เล่นไงอ่ะ
กูตีกับลิงเลยไหม
สอนนี่สอนนี่
จะสอนไปแล้วแก
อันนี้คืออะไร
เอ้ยหลบ ต้องหลบตอนตีตอนสีแดงอะคือบอลต้องหลบอะ โดนหลอก
ยังไงวะไอ้เหี้ยไม่เข้าใจ
เฮ้ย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 โดนหลอก
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่กูจะได้ตบบ้างอ่ะ
บอลต้องหลบการตบอยู่ให้ได้ อันนี้ตบ
ไอ้เหี้ยมันคืออะไรวะ
ไม่หลบ
ยังไม่เป็นเลยเหี้ย
เดี๋ยวบอลตบโดนแล้วเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเออ
เอาหัวหลุดเลย หัวมันหลุดอยู่บนโต๊ะเลย
เอา เอาโดนแล้วเอา
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย โดนหลอกเฮ้ย ไอ้ เอาตายเลย
เฮ้ยมันเล่นยังไงวะไม่เข้าใจไอ้เหี้ยไม่เข้าใจ
easy อะไรอ่ะ แค่หลบตอนฝั่งตีอ่ะแค่นั้นแหละ
ยังไงวะไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลยกูได้เวลาหลบหรือกูได้เวลาตีไอ้เหี้ย
ก็สมมติว่าดูตบไปวันแล้วบอลหลบได้แล้วบอลตีสวนไปเสร็จปุ๊บอะ
เอา มาเลยมาเลย
รอบต่อไปคือบอลจะตีอะ
ไอ้เหี้ย แล้วคือกูจะรู้ได้ไงว่ากูเริ่มก่อนหรือใครเริ่มก่อนเนี่ย
ก็ดูจากข้างล่างอะ ถ้าเขียนว่าดอทคือหลบเลยแต่ถ้าเขียนว่าสแลปคือตี อย่างเช่นนี้
โอ้ ไอ้เหี้ย
กูตาย แพ้
เฮ้ย ตีแม่งโอ๊ย
ขวาย
ไอ้ควาย
โอ้ย เหี้ยหลบน้อย โอ้ย
โอ๊ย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 
ฮัจจับอ่ะ โอ้ยเหี้ย
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยสัตว์เตะ
เอ้ย เอ้ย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  เอาโดนหลอก
เหี้ย ไอ้ตัวถุน
เฮ้ย
ฮันแน่ฮันแน่
เอออยู่ ตีแรงเฮ้ย
ตีเลย ชุบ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 
ตีสวนแรง
อะไรมาสวนได้ด้วยอ่ะเมื่อกี้กูไอ้นี่อยู่ โอ้ยเจ็บไปหมดละ
ไอ้
โอ้ย โอ้ยไหวละเฮ้ยมองไม่เห็นเฮียเลยเลยเมาส์ไม่ใช่เมาส์เลยสัตว์จอมองไม่เห็นเฮียเลย
เอาหลับไปแล้ว
ไอ้
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นนะกูไม่เล่นกับมึงอะไรไงกันอยู่ไอ้
หลับไปแล้ว
ไอ้กระดาษหรอก
งานอะไรจะบอยเข้าใจหรือเปล่า
กูไม่เข้าใจเลย ไอ้เหี้ยไอ้กันวันนี้
มาเลย
อ๋อกันตบไปให้นะ
เอ้ามึงใครเนี่ย
เอาไอ้พี่มานี่มา เอามามึงกับกูอีกรอบเลยพี่มาไอ้สัส มาดิ
ไอ้สมอยู่ล้อนึง
พี่เลย
A few moments later.
ออกมาเดี๋ยวออกมาเดี๋ยว
กูแพ้
เอ้ยไอ้กันมาไอ้กันมาไอ้กันมาไอ้พี่ไปตบไปแดง
เอา เลยอ่ะ
มาดิมาดิมาดิ ทำไมกูแพ้อีกแล้วเป็นอะไร
ไอ้พี่ไปตบไปแดงมาน่ะวินเลดมึงเยอะนะไม่ใช่เหรอ ไอ้กันมา
ไหนอะพี่อยู่ไหน
ไอ้พี่เนี่ย
ไปเลย
มาเลยเฮีย ยังเป็นสูงด้วยกันเลยสัตว์ เรายังไม่ชนะใครเลย
ไม่ชนะเลย
ไอ้ อันนี้คืออะไร
เอ้ย
อย่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ skill อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันหลบได้สุด เย้ ไอ้สัตว์เนี่ย โอ้ยเหี้ย หลบได้ไอ้สัตว์ ไอ้ยังโง่ อยู่ดีก็ เฮ้ย
เฮ้ย
นิ่งนิ่ง
จะตายแล้วไอ้เหี้ย จะตายแล้ว เฮ้ยจะตายแล้ว
อยู่ดีก็ไม่ โอ้ยชนะเรารู้สึกงี้เอง
แพ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูใจแล้วพี่มันเก่งเกินทีอ่ะ ไอพี่มันเหนือระดับสามัญสำนึกคนนี่เฮ้ยพี่มันตบไอ้แดงอยู่วะเอามาดิสัส
เอ้ยมาใหม่มาใหม่ ศูนย์วินเลยสัสศูนย์วิน0% win rate
โอ้ใครแม่งตบไป800กว่าครั้งไปหน้าแดงหมดเลย โอ้ โอ้ เหี้ย ตบเก่งนะไอ้สัสฮะ
ไอ้แบบไอ้แดงมันเปลี่ยนสีตัวเองเป็นสีแดงอ่ะ
มึงตบเก่งแล้วเหรอ มึงตบเก่งแล้ว มึงตบเก่งแล้วเหรอมึงตบเก่งแล้วเหรอ
เหี้ยเอ้ย
โอ้ยยังตบได้สุด
นี่ไง
เหี้ย ตบเก่งแล้วเหรอ เฮ้ย
เออ
ฮึบ ไม่เชื่อไม่เชื่อ ฮึบ ฮึบ
นี่ไง
โอ้ยมันหลบได้เหี้ย ไม่เชื่อไม่เชื่อ จิตใจแข็งแกร่งไอ้สัส โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสองทีเบิ้ลนะมึงนะไอ้สัสสองทีเบิ้ลเหรอสองทีเบิ้ล สองทีเบิ้ลเหรอมึงสองทีเบิ้ลเหรอ มึงสองทีเบิ้ลเหรอมึงสองทีเบิ้ลเหรอ
ไอ้นั่นหน้าเบอร์แล้ว
โอ้ยสั่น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 
ไอ้เหี้ยหน้าเบอร์
สั่นสั่น สั่นเหรอสั่นเหรอสั่นเหรอ มึงสั่นเหรอสั่นเหรอ กัน
นะ
มึงสั่นเหรอมึงสั่นเหรอ เหี้ยหลบได้สัส หน้าเบอร์หรือเธอไม่ชัดเจน นะ ไอ้กันอย่างเงี้ยมันต้องสอนไอ้สัตว์
เอ้ย มันเล่นแต่ไงชนะไป
ไอ้เขาเรียกว่าต้องเล่นแบบจิตวิทยา จิตวิทยาสาย dark ขัดหน่อย
ขอต่อดิ ขอลองต่อปัญจพล
เอ้ยมาดิรู้สึกว่าพอได้แล้วตอนเนี้ยเอ้า
อะไรอะ
ใครเนี่ย
เอา เอา
มามึงจะมาต่อไหม
โอ้โหชนะ40 ครั้งพ่อมึง
เออ
ไอ้ที่ตอนนู้นน่ะ จิตวิทยาสาย dark ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
กลับมาเล่นในโคตรกันตีนะ โดนทีมึงแค้นอ่ะ
มีงานข้อมีเกมงานข้อไหม
โดนทีมึงโคตรแค้นไอ้เหี้ยอะไร
อะไร
ฮึบจับปั๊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 บ นี่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้
ไอ้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ย ทำอะไรทำอะไร
เอาหลบไม่ทัน
ทำอะไร โอ้ยมันหลบได้ไอ้เหี้ยโคตรเก่งเลยไอ้สัส
นี่
ไอ้ เหี้ยมันหลบเก่งจังไอ้สัส เอ้าหลบเก่งเหรอหลบเก่งเหรอ รอบนี้กูตอบจริงไหม
โอเค
เอ้ยไม่เชื่อ เชื่อยัง
เอากดไม่ทัน
ช่วยหลบได้
ไอ้
แม่ง
ตกไหม
ไม่เชื่อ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 กูบอกแล้วกูไม่เชื่อน่อใครจะไม่เชื่อ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันจะตบหัว โยกโยกโยก โยกโยกโยก
โอ้ย
ฮึบ โอ้ยมันหลบ
นี่ไง
มันหลบได้สุดเดียวมันหลบได้ทำไมจะตบอันน้องทำไมจะตบ กัน
เอ้ยหน้าเบลอแล้วไอ้
เอ้ยเชี่ย
หัวใจเต้นตุบตับ
เอ้ยมึงจะตบใครมึงจะตบใคร
กูเป็น
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้กากนะวะไอ้เหี้ยแค่พี่มันเก่งเฉย ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูกากไอ้สัสโอ้ยกู
ได้ไงวะ
มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย